สวัสดีค่ะ กักตัวนะคะ วันที่เก้าแล้ว เข้าเช้าวันที่เก้านะคะ จริงๆอ่ะ รัฐจะมานอนตั้งแต่วันคืนวันที่ยี่สิบสองนะคะ แต่ว่าที่นับวันที่เก้าเพราะว่าคืนวันที่ยี่สิบสองเขาไม่นับให้เรานะคะ จริงๆอ่ะรวมกักตัวสิบห้าคืนนะคะ ไม่ใช่สิบสี่อย่างที่ทุกคนคิดนะ สิบห้าคืนนะคะ แล้วก็สิบสี่วันคือวันรุ่งขึ้นของวันที่สิบห้าเนี่ยเราต้องออกแล้ว แต่ไม่รู้ว่ากี่โมงนะ ตอนนี้เดี๋ยวก็รอค่ะ รอ เดี๋ยววันที่สองนี้ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้วเนาะ อีกสองวันใช่ไหมคะ สามสิบเอ็ดใช่ไหม หนึ่ง สอง ก็จะต้องไป เดี๋ยวเขาจะมีเมลขึ้นมานะคะ ให้เราไปตรวจ แล้ววัดไข้ก็ต้องวัดทุกเช้าค่ะ แต่ถ้าใครลืมนะคะ เขาจะโทรขึ้นมาเตือน เขาจะโทรขึ้นมาเตือนว่าคุณวัดไข้หรือยังอะไร วันนี้รัดหน้าสดมากเลยนะทุกคน อันนี้อาหารเช้านะคะ วันนี้ตื่นสายไม่ได้นอนแบบ ก็คือเหมือนยังนอนไม่อิ่มเลยนะนะตอนนี้นะ กลับไปบ้านคงจะเพลียหน้าดูวันสองวันคงจะหลับแบบ วันนี้หรอ แฮมนะคะ แฮม แล้วก็เป็นเหมือนผัด ผัดมักกะโรนีค่ะ เดี๋ยวเราเอาให้ดู นี่ เดี๋ยวลองชิมนะคะ มีปูอัดด้วย แล้วก็มีนี่ แฮมเนื้อนะ อะไรก็กินได้ แต่ก็สั่งกับข้าวทุกวันนะ <laughs> อืม โอเคเนาะ อันนี้ใช้ได้อยู่ค่ะ ผัดใส่ไข่ค่ะ เราก็อยากรู้แบบ งบประมาณของการทำกับข้าวเขาให้เท่าไหร่เนาะ เพราะว่า การที่ มันก็อร่อยแหละ บางอย่างนะ แต่บางวันแบบใช่หรออะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นผู้หญิงอะ เราอะกินไม่เยอะหรอก <laughs> จะแบบมีผู้ชายที่แบบรวมกันมาด้วยแบบ เขาจะกินอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย บางคนเขาก็ไม่กินเนาะ แล้วก็เนี่ย อย่างที่เห็น มันเย็นแล้ววันนี้รัฐตื่นสาย ตื่นมาแล้วรอบนึงแล้วก็นอนต่อนะคะ ผ้าก็เพิ่งซักแดดออกแล้วยังเอาผ้ามาตากตรงนี้ไม่ได้นะ เพราะมันยังไม่สะเด็ดน้ำ มันก็เป็นความ อืม เราก็ชิวๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรทำ เปิดประตู อืม ดู วันนี้ท้องฟ้า ถ้าเป็นบ้านแม่รัฐเขาจะบอกว่าเหมือนเห็ดกำลังจะออกเหรอ แต่รัฐมีความรู้สึกเมฆเยอะ วันนี้เมฆเยอะนะคะ อืม อาหารเช้า แล้วก็มีปูอัด ปูอัดเนี่ยไม่ใช่ปูอัดมันเป็นแป้งไง นัทก็จะไม่กิน อืม ไม่ใช่ว่าโอ้ลดความหุ่นหรอกนะ เนี่ยเราก็จะกินประมาณนี้จริงๆแล้วอ่ะ ก็คือจบนี่ก็ไม่ได้กินแล้วนะ ก็คือแค่นี้จริงๆ โอเคค่ะ สามนาทีแล้ว ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันมื้อเที่ยง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ อาหารเหรอ อาหารเหรอ เดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์สดเนาะ มันเหมือนผัดปลา เหมือนปลาทอดอะค่ะ แล้วก็เอามาผัด แล้วก็เอามาผัดนะคะ เดี๋ยวร้านมาชิมให้ดูเนาะ เหมือนปลาทอดอะค่ะ เหมือนปลาทอดแล้วก็เอามาผัดนะคะ อาหารแบบ นะ แล้วก็มีแครอทสามชิ้นนะคะ แบบนี้ อืม แบบนี้สามชิ้น แล้วก็ข้าว วันนี้ข้าวยุบลงมานิดนึง วันนี้ข้าวให้ลงน้อย ให้น้อยลงนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองชิม แครอทอร่อยค่ะ อร่อยอร่อย โอเค อิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันในไลฟ์สดนะคะ เนาะ เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดค่ะ ก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีมื้อเย็นนะคะ เราก็มามื้อเย็นกันแล้ว ตอนนี้รถก็ติด <laughs> นั่งดูรถ นั่งดูสระน้ำ นั่งมองไกลๆนะคะ ไม่ได้ดูทีวี เข้าเย็นมาเร็วได้ยินเสียงนะคะ นี่ วันนี้มีอะไร วันนี้นะคะ มีต้มไก่ค่ะ จะว่าข่าไหม ไม่น่าจะใช่ ต้มไก่แล้วเขาใช้อ่า ตรงอกอะค่ะ อกไก่ทำนะ ใช่ เขาต้มใส่ ต้มไก่อะค่ะ ใส่มะขามอะ โอ้ ใช่ไหมอะ เมื่อวานก็เจออะไรก็ไม่รู้แปลกๆ ใส่มะขามไหมคะ เดี๋ยวนะ ต้มแบบบ้านๆ อืม ต้มไก่บ้านค่ะ แต่ว่า รสชาติเหมือน เหมือนต้มจืดอะ <laughs> เหมือนต้มธรรมดา แล้วก็มีเห็ดนะคะ แล้วก็ไก่ก็ตรง ตรงนี้น่าจะเป็นอก แล้วก็มีไข่เจียว นี่ค่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวลองชิม อุ้ย อืม ไข่เจียว ไข่ทอดธรรมดา โอเคอยู่นะคะ แต่ข้าวอะ มาถึงปุ๊บแล้วเอามาเลยนะ เย็นแล้วค่ะ แสดงว่าเขาเอาข้าวอ่ะ เขาจัด เขาเตรียมตั้งแต่แบบไม่รู้กี่โมงอะนะ กว่าจะถึงเราอ่ะ คือคนมันเยอะอะเนาะ เข้าใจค่ะ อืม วันนี้ก็นี่ค่ะประมาณนี้ อาหารสามมื้อของวันที่เก้านะคะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ นี่ของกับข้าวร้านอยู่ตรงนี้นะคะ แม่เอ๋เอามาให้ อร่อยค่ะ แล้วก็ได้กับข้าวนี้แหละ นี่รถติดไหม รถติดนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราต้องขอตัวนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ ถ้าว่างจะไลฟ์สดนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ